คือต้องมาทำเรื่องความปลอดภัยร่วมกัน ถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ก่อนที่จะมาประชุมก็อยากให้ทุกท่าน ตั้งใจฟังให้ดีตัวจริงเสียงจริงมานะครับแล้วก็เป็นความรู้แท้ๆทางกลางปตท.แล้วนะครับกับท่านผอ.ด้วยว่าปีหน้าซ้ำอีกแน่นอนมีแน่นอนนะครับนี่แค่กับเรื่องนั่นเอง ก็คือบทเรียนนะครับก็ขออนุญาตเล่าพวกเราฟังนิดหนึ่งว่าว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมีผู้แทน ไอ เอส จี ขึ้นมาพูดให้ฟังว่า ไอ เอส จี อยากให้มีอย่างนี้นะครับอบรมอย่างนี้นะครับเพื่อเสริมความรู้ขึ้นมาเราจะเอาของจริงมาให้ดูด้วยเช่นว่ารถเป็นยังไง นะครับรถน้ำมันเป็นยังไงรถแก๊สเป็นยังไง เราจะได้เห็นว่าตรงไหนก็จะชี้ให้ดูนะครับท่านตอนบ่ายอย่าไปอบรมไม่ได้ซ้อม คนที่ซ้อมไม่ได้อบรมนี่เจอแน่นอนพรุ่งนี้นะครับนะครับขอขอพบพิเศษหลังจากที่เรานั่นแล้วนะครับ จะต้องติวเข้มกันพิเศษเพราะว่าจะมีเรื่องหลายๆเรื่องต้องมาดูกันพรุ่งนี้ นะครับรถไฟเองเนี่ยกว่าจะมาได้ก็ยากนะครับ
ใช้ในการปฏิบัติเมื่อเกิดสถานการณ์จริง ประการที่สองก็คือทำให้สามารถสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยอยู่บริเวณใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุ ที่ผ่านมาบริษัทเอกชนในกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันมีมาตรการป้องกันและแก้ไข ปัญหาระงับและยับยั้งบรรเทาภัยที่เกิดจากสารเคมีและวัตถุอันตรายที่อาจเกิดขึ้นปลอดภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตรายของจังหวัดลำปางประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันนี้นะคะ เนื่องจากจะกล่าวเปิดการฝึกอบรมซักซ้อมแผนปฏิบัติการฉุกเฉินป้องกันอุบัติภัยจากสารเคมีและวัตถุอันตรายของจังหวัดลำปางประจำปี สอง ซึ่งเราได้มีการประชุม คณะทำงานในการฝึกซ้อมแผน ขึ้นที่ศาลากลางนะคะแล้วก็กำหนดบทบาท
สาธารณภัยในประเทศไทยนี้ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมาก และส่งผลกระทบ รุนแรงครอบคลุมรังสีนิวเคลียร์ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจะก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เนื่องจากเจ้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคือท่านปภจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของสารเคมีที่เข้ามาใช้ชีวิตได้นะครับ การฝึกอบรมซักซ้อมแผนปฏิบัติการฉุกเฉินป้องกันอุบัติภัยในสารเคมีและในเบื้องต้นขอเวลาสักแปดห้านาทีนะครับ เพื่อจะดูวิดีทัศน์นิดนึงในการแนะนำในหน้าของอยู่นะครับ
อาร์ Response ด้านการเผชิญเหตุและระงับเหตุ จัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาล เพื่อบูรณาการประสานการปฏิบัติในการป้องกันและลดการพัฒนากิจการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จัดให้มีการประชุมประชาคมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนระดับสูงเขต ร่วมพิธีชุมนุมสวนสนามอาสาสมัครป้องของจังหวัดในเขตรับผิดชอบ โดยจัดนิทรรศการด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจกจ่ายลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น และที่สำคัญเพื่อให้ประเทศไทยเป็นเมืองปลอดภัยน่าอยู่ หนึ่งทศวรรษปภจากป้องกันภัยเชิงรุกสู่จัดการภัยพิบัติยั่งยืน ดำเนินการแก้ไขปัญหาสาธารณภัย โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายในการแก้ไขปัญหาในเขตจังหวัดที่รับผิดชอบ อาทิ การแก้ไขปัญหาภัยแล้ง ได้ดำเนินการ
Response Team ทีมแพทย์ทีมหมอทราบว่าในนี้มีอยู่ด้วยนะครับเขาก็ฝึกตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อ support คนป่วยคนเจ็บมีคนเป็นเป็นห้าสิบชีวิตที่จะไปเป็นตุ๊กตาให้เขาแต่จะมีหุ่นอีกเป็นร้อยครับ จะถูกซ่อนอยู่ตามซอกตึกต่างๆ แล้วก็ถูก
อยู่ ยี่สิบ บริษัทนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบ บริษัทนะครับ เริ่มก่อตั้งก็คือเอสโซกับไทยออยล์นะครับด้านความปลอดภัยนะครับ และสิ่งแวดล้อมของประเทศก็คือเราจะสนับสนุนในเรื่องของการให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของปิโตรเลียมนะครับ นะครับแล้วแล้วก็มีพันธกิจนะครับที่เราคุยกันก็คือในเรื่องของพัฒนาบุคลากรนะครับ
วันนี้ได้รับความสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าแม่เมาะนะครับ จะได้เป็นสักขีพยานนะครับเป็นว่าวันนี้เราได้ มีโอกาสดีนะครับที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับของสมาคมรวมทั้งของปตททางเชลทางเอสโซนะครับรวมถึงท่าน